อันความรักรักของใครไหนจะแม่ รักของแม่รักจริงใจหาใครเหมือน รักลูกแก้วแน่วแน่ไม่แทเชือน หาใครเหมือนรักของแม่
อุ่นใดๆโลกนี้
รักแท้จริง สวัสดีค่ะเด็กๆ
ไม่มีเทียบเทียม
วันนี้มาพบกับครูแอมอีกแล้วนะคะ
อุ่นอกอ้อมแข
วันนี้ครูแอมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องหน่วยวันแม่กันค่ะ ไปค่ะเด็กๆ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
รักแม่จึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจาก
วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมถึงตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะ จึงกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปี เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอก
สัญลักษณ์ที่ใช้แทนวันแม่นะคะ ก็จะเป็นดอกมะลิค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าแจสมิน เป็นดอกไม้สีขาวที่แทนความรักของความบริสุทธิ์ที่แม่มีให้ต่อเรา โดยไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทนค่ะ
พร่ำสอน
กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาตินะคะ กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมลงนามถวายพระพรค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประดับธงสีฟ้าตามอาคารและสถานที่ต่างๆค่ะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมกับแม่และมอบดอกมะลิให้กับแม่ หรือของขวัญต่างๆให้กับแม่นะคะ
ใช่เพียงอิ่มท้อง
สำหรับคลิปนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ว่าวันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ดอกไม้ประจำวันแม่คือดอกอะไร กิจกรรมวันแม่มีกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมนะคะ วันแม่บอกรักคุณแม่ หอมคุณแม่ กอดคุณแม่ และอย่าลืมมอบดอกมะลิให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่สำคัญต้องเป็นเด็กดีของคุณแม่ด้วยค่ะ เด็กๆคะครูแอมอยากได้รูปน่ารักน่ารักให้เด็กๆกอดคุณแม่ หอมคุณแม่ แล้วก็มอบดอกมะลิให้กับคุณแม่ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูแอมดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแอมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกับครูแอมคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ